ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มีในส่วนที่หลายๆคนแหละนะคะ น่าจะรอคอยนะคะ ในส่วนของชุดอัปเกรดนะคะ เป็นชุด แสงสนธยากับชุดฟาโรห์นะคะ ไปดู teaser กันเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทย และ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add LINE ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ ในส่วนของที่เป็น teaser เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็อลังการมากๆนะคะโอเค เรามาดูนะคะในชุดอันนี้นะคะ ในกระดานสุ่มนะคะ มันก็เหมือนเดิมนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้เนาะนะคะ แลกได้เหมือนเดิมนะคะ ชุดฟาโรห์น่าจะให้แลกอย่างเดียวนะคะ <laughs> คิดว่านะคะ แล้วก็เนี่ย สามารถแลกได้อย่างเดียวนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็ 1,000 เท่านั้นนะคะ ในการแลกเนาะนะคะ 1,000 เหรียญนะคะ แล้วก็ชุดแสงสนธยานะคะ มีท่าประกอบ2ท่านะคะ แล้วก็มี อันนี้เป็นแมวนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงแมวเนาะนะคะ หมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ ทุกคนอาจจะเห็นไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นเครื่องร่อนนะคะ เราขอไปแบบไวๆนะคะ อันนี้เป็นชุดนะคะ ยมทูตโลกนะคะ อันนี้อัศวินไร้เงานะคะ เรามองว่าชุดแดงในนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะคะ ชุด อ่านไม่ทัน <laughs> โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเราเนี่ย เรามองว่าเอาแค่ ชุด แสงสนธยาก็พอนะคะ มันก็แลกตามนี้นะคะ แมวใช้แลกเยอะมากกับ 1,500 เหลือเชื่อว่ะ นะคะ แล้วก็ 5 ครั้งแรกนะคะ ของการสุ่มเนี่ย มันสามารถใช้เหรียญเศษเสื้อผ้าได้นะคะ ในการที่เราจะมาสุ่มส่วนสุ่มเราก็สามารถล็อกได้เนาะนะคะ ไป ฟรี 5 ครั้ แรก ครั้งที่1ครั้งที่2โอเค ตาแดงออก ไม่แย่นะ ครั้งที่3ค่ะ ครั้งที่4ครั้งที่5โอเคนะคะ ต่อไปจะใช้เงินเนาะนะคะ อันนี้ลด ใช้20แต่ถ้า600ไม่ ไป เราอันแรกก่อนนะคะ มา ชิป โอเค เหมือนมันล็อกไว้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> ไป 10 กล่องแรกนะคะ แน่ ชุดไหม ไปข้าม เฮ้ย โอเค ได้กระเป๋ามานะคะ เดี๋ยว ชมพู3ชิ้น ได้กรอบรูปมาด้วย ไม่ได้แย่นะทุกคน เอาจริงๆอะ ไม่แย่เลย ลุ้นก่อน1อัน คือเราอยากได้แบบเลเวล 4อะ 2อัน จึ๊บ โอเค ข้าม โอเค เดี๋ยวนะ แต่เชื่อ ของแดงออกแล้ว ตายละ หยาบแล้วดิทุกคน วิกฤตละ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ชึบ อือฮึ ได้ของซ้ำมา ก็ยังโอเคอะ ได้ของซ้ำ <laughs> แต่ย่อยน้อยไปหน่อยปะวะ เราว่า มันย่อยน้อยอะ ชึบ ได้รูปอวตารมา โอเค โอเค ก็โอเคแหละ ใครจะไม่โอเคใช่ไหมทุกคน ปะ ต่อกันเลยนะคะ ชึบ เฮ้ย โอเค ของซ้ำเยอะ ขอหินเยอะๆสิว่า โอ้ ซ้ำ ชึบ โอ้โห โอเค ทำให้น้อยมากเลยอะ แต่ก็ยังดีกว่าให้ เอ้ย ยังดีกว่าไม่ให้นะ ขอบรูปซ้ำ ชึบ โอเคนะคะ เราได้หลอดไฟฟ้ามาแล้วนะคะ เป็นอันที่สวยมากๆ แล้วก็น่าเก็บมากๆอีกหนึ่งอันเลยนะคะ สำหรับเรานะคะ วงเล็บสำหรับเรา ไปต่อกันเลยนะคะ ชึบ ชึบ โอเคนะคะ ถ้าซ้ำได้ตั้ง 11เนี่ย น่าสนใจ โอ้ my god ชึบ ของซ้ำมันเยอะนะ เอาจริงๆเราว่าเราก็ได้เหรียญเยอะอยู่นะ ถ้ามันเกินจริงก็คงจะแลกไหมทุกคน เฮ้ย ชึบ โอเค ซ้ำก็ดีนะคะ ได้เหรียญเยอะ เดี๋ยวเอาไปแลก <laughs> ซ้ำ ชึบ โอเค ถือว่าโอเคนะ ซ้ำเยอะขนาดนี้ถือว่าโอเคนะ คือไม่ได้แย่เลยอะทุกคนแบบ มันโอเคมากอะ เอาจริงๆ แต่เราเบื่อการสุ่มชุด X Suit อย่างหนึ่งก็คือแบบเนี่ย มันช้า โอเค มันจะหมุน แต่ถ้าแบบเรากดข้ามก็จะแบบ โอ้โห แม่งไปไวมากอะ มันเป็นความลำบากใจนะทุกคน โอเค กรอบรูปซ้ำ ชึบ โอเค ของซ้ำบ่อยมากอะ ไม่ได้แย่ จริงๆนะ แบบจากใจเลยไม่ได้แย่เลยกล่องเนี้ย แต่เมื่อไหร่ชุดจะออกให้เรา เฮ้ย ชึบ โอเค ไป ต่อกันยาวๆทุกคน คาถา ซ้ำมั้ง ชึบ โอเค ดูดิของซ้ำโคตรเยอะทุกคน ไม่แย่เลยนะ เอาจริงๆอะ แต่แป๊บนึง ขอล้างเกลือก่อน ไม่ได้แย่นะ แต่ขอล้างเกลือ โอเค ขับไล่เกลือออกไปก่อนนะคะ ชึบ โอเค นี่แหละ เราทำการขับไล่เกลือไปละเรียบร้อย มา ต่อกัน ไป ลุย ชึบ ชึบ เฮ้ย ได้อะไรไม่รู้ซ้ำอะ มองไม่ทัน ชึบ โอเค ไม่ข้ามบ้าง แม่งไหลไวมากอะ เวลาข้ามอะ ปึ๊บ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  โอเค เหมือนมันล็อกเลยอะ ชึบ เหมือนมันล็อกเลยอะ ถามจริง ชึบ เหลือเชื่อนะ เหลือเชื่อนะ ชึบ มาสักที เงินจะหมดแล้ว ชึบ โอเค มาสักทีเงินจะหมดแล้ว ขอร้องละ โอเคนะคะ มาเรียบร้อยนะคะสำหรับชุดอัปเกรดนะคะ แสงสนธยานะคะ โห ลุ้นแทบตายนะคะ โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับชุดอันนี้เดี๋ยวอัปเกรดยังไงเราว่าอีกที แต่ว่าเราอะอยากได้แค่เลเวล4นะคะ อยากได้แค่เลเวล4คือมันสวยมาก นะคะ คือแบบมันสวยจริงๆนะทุกคน เราชอบที่สุดละ ยืนหนึ่งในของเรื่องชุดอัพ ด้วยความที่มันเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ แต่ฟาโล เราเหรียญเหลือเหรียญ900 กว่า ฟาโลแรก100เอาไงดีนะเอาไงดีนะ แต่ก็เอามาดูก่อนนะคะ นี่เราได้มาเรียบร้อยนะคะสำหรับชุดเนาะนะคะ แล้วก็ได้อะไรอีกว่า เดี๋ยวนะ หมวกกันน็อกปะ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ชุดที่ได้มา คือเลเวล1มันก็สวยแล้วอะนึกออกไหม แล้วก็ได้หมวกกันน็อกอันนี้มานะคะ แล้วก็ สุ่มหาชุดอันเนี้ย คือ ไอชุดมัมมี่กับหมวกน้ำอะเดี๋ยวเราทำ แยกให้อีกนะคะ เราสุ่มไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้กระเป๋ามา คือได้ครบเซตเลยนะทุกคน แบบ คือแบบได้ครบเซตอะจริงๆ ไม่ได้เกลือนะคะ ไม่ได้เกลือ อันไหนอีก ระยะประชิด แล้วก็อันนี้นะคะ คือไม่ได้เกลือทุกคนสำหรับเรานะ เรามองว่าไม่ได้เกลือเลยนะคะ แล้วก็ได้บอร์ดมาด้วยนะคะ สวยงาม โอเค นะคะ อันนี้ก็เป็นบอร์ดที่สวยมากๆอีกหนึ่งอันนะคะ ต่อไปเป็นระเบิดควันปะ แป๊บนึงนะ อ่ะ เราก็ได้ระเบิดควันมา ซึ่งเราไม่ใช้แน่นอนเพราะเรากลัวงูนะคะ แล้วก็เศษเกลือเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามนี้เนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดอัพเนาะนะคะ ที่เราได้ทำการกดสุ่มนะคะ เดี๋ยวว่าจะแลกหรือไม่แลกยังไง เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่นี่จะมีสกาเข้ามาอีกนะคะ วันที่ 8 เนาะนะคะ ยังไงก็เตรียมเงินแล้วกันเนาะนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่ทำยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง สกามาเก็บเงินไว้เปิดสกาก่อนละกันเนาะนะคะ เดี๋ยวยังไงมาทำชุดอัพให้ดูนะคะ แล้วก็รีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ